แล้ว Play of the Game gongza ว่ะ skin นี้นะครับเขา buff มาเพื่อขาย Battle Pass ครับจริง สวัสดีครับชาว BadnessGamer ท่านที่ผม gongza ครับวันนี้จะมาเล่นในส่วนของ skin Mystic นะครับซึ่งหลายๆคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าที่ buff โอริสา เพราะ Battle Pass ขายไม่ออกเอ้ย มาพูดคุยเรื่องประเด็นนี้กันครับก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผม
และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า สาม ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ โดย Termcodegame นะครับ รับเติมเกม Overwatch สอง ด้วยนะครับ โดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้งสองแบบนะครับ แบบ หนึ่ง คือ ไอ ดี และ Password และแบบที่ สอง แค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นครับ โดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมใช้บริการกันนะครับ
ก็เป็นประเด็นที่หลายๆคนพูดกันมาเยอะเหมือนกันนะครับในส่วนว่าทำไมโอริสาใน patch ล่าสุดที่ผมเล่นเนี่ยก็คือมีการ buff ขึ้นมาก็คือเป็นการยิงแล้วไม่มี damage ตกนั่นเองนะครับไม่ว่าจะยิงระยะไหน damage เท่ากันหมดนะครับก็ skin ในรอบนี้จริงๆต้องบอกว่าตั้งแต่รอบที่แล้วนะตั้งแต่ฮันโซละ Mystic ในหลายๆครั้งที่ผ่านมาผมเชื่อว่าผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยน่าจะไม่เอ่อไม่ happy แล้วก็รู้สึกว่ามันแต่งอะไรได้น้อยแล้วมันเหมือนรู้สึกถูกนำมาย้อมนะครับซึ่งในซีซั่นนี้ผมคิดเลยว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งซีซั่นที่เป็นอีกหนึ่ง skin ที่แต่งได้น้อยน่าจะน้อยที่สุดตั้งแต่มีมาเลยนะเอาแบบแต่งแค่ตัวแบบอาวุธอะไรอย่างนี้นะที่ไม่นับเรื่องสีนะแต่งได้น้อยมากแต่งแค่อาวุธสองอันแค่นั้นเลยครับเนี่ย ต่างแค่นี้เลยฮะที่เหลือก็เป็นสี ซึ่ง สำหรับผมมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างน้อยมากและใน Battle Pass ซีซั่นเนี้ย คือ skin สวยๆมันมีไหมมันมีแหละมันแล้วก็มีในส่วนของตัวเมาก้าด้วยนะหลายๆตัวสวยนะแต่ว่าส่วนใหญ่อะผมเชื่อว่าคนที่ซื้อในส่วน Battle Pass เนี่ยเข้าเกมมาก่อนนะคงไม่มีใครที่ ไม่อยากได้ skin Mystic หรอกจริงไหม อ่าซึ่ง Mystic ในรอบนี้มันก็ออกมาเป็นทรงประมาณนี้นะครับผมซึ่งถามว่า มันสวยไหม นะครับมันก็เหมือนกับ skin หลายๆคนบอกว่า skin ย้อมแมวนะครับซึ่ง skin ทรงๆนี้มันมีอยู่แล้วในส่วนของตัว Overwatch สองนะครับของโอริสานะ หลายๆคนก็ถามแบบ ไม่ไม่รู้ว่าจะเติมไปทำไม ครับก็เลยทำไงฮะต้อง buff ครับ buff ขึ้นมาเลย นะแต่แต่จริงๆอ่ะ skin Mystic ในทุกๆครั้งอ่ะสำหรับผมนะ มันมี skill ไม่ได้เป็น skill มันมีการเปลี่ยนเอฟเฟกต์ทุกทุกอัน เนี่ยเสียงอะไรต่างๆเนี่ยเปลี่ยนหมดนะครับนี่คือข้อดี นะนี่คือโอ้ยเพิ่งเห็น ping ร้อยเก้าสิบแปดไอ้บ้าจะจะยิงได้เหรอเออนะครับก็เรียกได้ว่าจริงๆมันมันมีการเปลี่ยนทุกอย่างตลอด ultimate อะไรต่างๆมีหมดครับแต่ว่านั่นแหละฮะ มีเปลี่ยนเอฟเฟกต์แค่ไหนแต่เปลี่ยน skin ได้หน่อยนึงคนก็ไม่ชอบครับอืม จะเล่นได้จริงเหรอวะ ping สองร้อยเนี่ยไอ้บ้า นี่ผมอยู่เซิร์ฟไหนเนี่ย โอ้ ถ้าผมชนะนี่ ผมก็จะเทพเกินไปแล้วแล้วโดนด้วยนะ เออแล้วจะยิงยังไง <laughs> เออ นี่แน่ โดนสักตัวเดียวเพื่อนนั่นแหละยิงไป เออเข้าเข้า point ก่อนเข้า point ก่อนเออสู้ได้ด้วยอ่ะดิ โอ้โหสุดยอดมันเป็นไปได้ยังไงนี่แน่มามาต้องยิงเผื่อกี่วิอ่ะ โอ้โห เนี่ยแต่ถามว่ายิงมันก็มีเอฟเฟกต์แหละเออ เอานี่แน่ นี่แน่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  นี่แน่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 เออมีวัชชั่นอยู่ นี่แน่ปาไปโดนด้วย <laughs> เออ มันก็มีเอฟเฟกต์อยู่เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ก็มีอ่ะฮะ นี่แน่ เออ ตายเถอะเพื่อนเย่ในที่สุด เอาโดนใครวะน่ะ เออตายก็ได้อุ้ย Immortality Field มาจริงๆน่าจะมาทันแหละฮะแต่ว่า ping มันเยอะ เนี่ยคือมันมันปรับเปลี่ยนอะไรน้อยมากเว้ยมาทำให้ซีซั่นเนี้ย มีใครที่ดูผมอยู่ตอนเนี้ยมีใครยังไม่ซื้อ Battle Pass มั่งเออถามงี้ดีกว่า ผมเชื่อมั่นว่าเยอะครับรอบนี้ผมว่าสำหรับผมนะผมก็รู้สึกว่ามันมัน Battle Pass มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ Mythic มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ต้องบอกงี้แล้วกัน Battle Pass แล้ววะเออ เห็นมาแล้วเดี๋ยวมารอดู Terra Surge กันซึ่ง Terra Surge รอบนี้มันจะเป็นเหมือนทะเลทรายนะ โอเค โอ้โหแต่ตอนนี้คือแบบ เล่นยากจัดจัด มีดูข้างบนเหรอ อย่าเผาบอมโดนอย่าเผาบอมโดน โอ้แล้วผมจะสู้ยังไงวะ Fortify เออ เออ โอ้โห ไม่ทำอะไรเลยฮะ <laughs> อยู่อย่างนี้คือไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะว่าเพื่อนเราตายหมด ผมปล่อยแล้ว อืม เทเซอร์กำลังเดินกลับ คือตอนนี้ยิงโดนก็คือเจ๋งมากนะ <laughs> เออ คือหาห้องไวนะ แต่หาห้องไวแล้วเจอห้องอย่างนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ เท้าบอมเรียบร้อยไปฮะ โดนได้ไงวะน่ะ เออ อ่า มันจะยิงยังไงให้โดนวะ ผมถามจริง คือปิงมันสองร้อยดิมันไม่น่าไหวว่ะผมว่า <laughs> เออแล้วเป็นตัวละครที่เน้นยิงด้วยไง ultimate คือไม่ได้ใช้เลยอันนี้ โอเค นี่แน่ เออ นี่แน่ ปลาไหลมอเลยเออ เออมาดิ เออนี่แน่ มันไม่ตายวะเพื่อน เออ นี่แน่ มันโดนอะไรมา <laughs> เป็นการเล่นที่เหนื่อยมากครับเพราะยิงอะไรไม่โดน ไม่น่าไหวอ่ะ โอ้สู้ได้นี่ผมก็คงเก่งเกินไปแล้วอ่ะจริงปิงขนาดนี้มันมันไม่มีทางสู้ได้อะมีใครเคยมีใครเคยหลุดมาเจออะไรแบบนี้บ้างไหมฮะ แบบมาเจอเซิร์ฟแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย เออ เออเล่นระยะไกลได้อย่างเดียวฮะระยะไกลเล่นไม่ได้เลย เออ เออ ดันกลับไปดันกลับไป เออจะยิงยังไงให้มันโดนวะ เออ เออพี่ชาย เออโดนด้วยสุดยอด เออนี่แน่ ฮะ โมเดลคอไป ดิสเอ็นนาวฝั่งข้างหลังมา เออวุ่นวายเหมือนกันนะ <laughs> เอ้า เทเซอร์ตายได้ไงอ่ะ เออ เราได้เฉยเหรอไม่น่าเชื่อนะ เออเว้ยทีมดีป่ะทีมดีฮะ คือทีมต้องแบบด่าเฮ้ยทำไม ยิงไม่โดนเลยว่าแทง ดูปิงผมดิ <laughs> นะผมพร้อมสู้แต่จริงเนี่ยผมใช้ skin นี้นะถ้าเทียบกับฮันโซรอบที่แล้วนะ ผมว่าฮันโซดูดีกว่า สำหรับผมนะสำหรับผมนะเท่าที่ผมลองเล่นมา คือกระสุนมันมันก็เป็นสีๆแหละแต่มันไม่ได้มีเอฟเฟกต์ขนาดนั้นอย่างฮันโซ ไอ skin อะไรนะ Mystic อะที่มันยิงเป็นแบบมีเสียงหน่อยเออมันรู้สึกว่าโอเคกว่าไง โดนได้ไงอ้าวอ้าว โดน ครับผม คือผมยิงตัว damage ยังไม่ตายเลยอ่ะ <laughs> เออหรือว่าผมไม่ได้เล่นโอริสาด้วยวะ เออ ไปครับ เออ นี่แน่ เออยิงโอ้ ดันมากันดันมากัน นี่แน่ โอ้ เราควรจะเล่นนี้จริงเหรอ โอ้ ดีนะ Tracer เราเล่นดีอยู่ เออนี่แน่ไม่โดน เป็นการปาหอกที่ยากมากครับพี่ชาย นี่แน่เออโดนโอเค <laughs> เป็นการเล่นรู้สึกว่าเหนื่อยเหมือนกันนะ เออ โอเค เปลี่ยน feel บ้างไง เล่นชิวๆมันมันง่ายไป มาเล่นแบบไม่ชิวกันบ้างนะ เออ ว่าไงว่าไง โดนด้วยโดนได้ยังไงเนี่ยโอ้โห โอ้ เออนี่แน่ มี mage เรามี mage อยู่เรามี mage อยู่ นี่แน่ Meteor Strike มันดึงมาไปแล้วเออแล้วกลับไม่ทัน เออ อันนี้ mage อันนี้ mage ไม่ได้เลยอะ โอ้เพื่อนเราสู้เพื่อนเราสู้โอ้เพื่อนเราสู้จัด โอเค เป็นการเล่นที่รู้สึกว่า ไอ้บ้าเอ้ย นี่แน่ ไม่ต้องงงนะทำไม gongza ยิงได้แบบกากมากๆนะฮะ <laughs> โอเคเมดมาละ ไม่เข้าผมยึดนะ จะตายแล้วน่ะ เอา ยึดดิครับ อืมปลาไหลมอเร อือตาย ตัวเดียวก็เอาตอนนี้ นี่แน่ ไปไปเรา sniper ได้เรา sniper ได้นั่นแหละเออเห็นไหม นี่แหละข้อดีฮะ นี่แหละครับที่เขาต้อง buff ฮะ เพื่ออะไรครับเพื่อขาย skin mythic ครับผม เย่ ไม่เติมใช่ไหมนี่เลยให้รู้ว่ามันโหดนะอะไรเงี้ย <laughs> เออ เรลี่ว่ะ โซเจอร์ซิก นี่ไงปลาใส่หน้าหนึ่งที โดนได้ไงก็ไม่รู้ เออ เออ อ้าวโดนโดนเออโดนได้ไงวะ เผาบอมสวยมากแล้วเพื่อนเราสวยอยู่อ่ะ <laughs> โอ้เพื่อนเราสวยจัดแล้วนะ โอเค รอบหน้าเรามี Tactical Visor นะครับ ได้อยู่ ถ้าหมอหนูยึดกลับก็น่าจะได้ Tactical Visor กับ Matrix น่าจะ Matrix นะ นี่แน่เนี่ยปลาเผื่อปลาเผื่อ ปกติเราเผื่อแล้วนะ ที่เผื่อยิ่งกว่าเดิมอีกเมโลไต เออ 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 มันจะเอาอะไรไปยิงโดนวะถามจริง <laughs> แล้วเพื่อนเราสู้มา overtime เมื่อกี้ Tactical Visor ตรงเมื่อกี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ นี่ขนาดยิงไม่โดน ยิงแค่แปดพันสุดยอด ไปครับ ถามว่ายอมแพ้ไหมไม่ฮะ เรียกว่าเมาคอนเทนต์ครับวันนี้ <laughs> การเล่นนี่เหนื่อยมากจริงนะ อืม คือถ้าเราเล่นเกมนี้แล้วไปเจอ ping ping เยอะๆนี่คือแบบ ยอมตายอ่ะจริง สู้ไม่ได้จริงฮะ Fortify นี่แน่ โดนใครบ้างวะ โดนใครบ้างไหมอ่ะ เออดันเอาไปก่อนดันเอาไปก่อน นี่แน่ ไม่โดนใคร เออไม่ได้จริงอะ ต้องต้องเน้นตั้งรับอย่างเดียวผมว่า คือบู๊ไม่ได้อ่ะ แบบ ไปไล่ล่าสู้เขาไม่ได้เลย ผมทำไม่ได้ละ รู้สึกเลยว่าทำไม่ได้อะ เพื่อนกลับมา จะตายแล้วน่ะนัดเดียว เออโถ่เอ้ยไม่ตาย นี่ไงปาหน้าไป เออเนี่ยบทจะฆ่าได้ก็ฆ่าได้เฉย เออ ไอโวคำมิงับ เออ ดันไป มันจะตายไหมเนี่ยเพื่อน เออ ไม่ตาย เราดันแท้งเราดันแท้งเอาแต่เพื่อนเราก็ตายหมดเหรอ โอเค มาแล้วเพื่อน เออ อะไรไปสู้มันวะ โอเค ปลาไหลมอเลอือ สวยมากเพื่อน เออ เออฆ่ามันเพื่อน มันจะตายแล้วเพื่อนนั่นแหละสวยมาก โอไตโอไต เพื่อนยึดอยู่ปะ เออ แล้วผมยิงไม่ได้ โอเค อะไรอะไรปลาไม่โดน นี่แน่ไม่เอาไม่เอารู้นะมันจะดันให้ตกอ่ะรู้นะรู้ นี่แน่ เออล่วงมาแล้ว ล่วงปะโอ้ไม่ล่วงอ่ะเศร้าเลยโอ้ยเผาบอมโคตรสวย เทเซอร์บอกว่าฉันแบกทุกอย่างให้เธอแล้วนะอืมเทเซอร์แบกจริง นะครับ ultimate สวยมากหลายรอบแล้วนะแต่เรานี่ไม่เลยฮะ ไม่แบกฮะแจกอย่างเดียวครับผม <laughs> เออยิงไป นี่ปลาเผื่ออ่ะหลับ เออ โอ้ ไม่เอาเพื่อนไม่เอา นี่แน่ปลาขึ้นไปเอาแล้วฮะ มาฟรีดอนมุกแบบนี้นี่โอ้ได้อยู่ได้อยู่ เราได้เฉยอะ สุดขอบไง อ่าวิกฤต เออสวยมาก เออเรายิงไม่โดนแต่เราก็ยิงไม่หยุดเหมือนกัน เออยิงไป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 เออดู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  นี่แน่โดนได้ไงวะ เพื่อเราสุดเพื่อเราสุด ปลาไหลมอเลมีแล้ว ไม่ปลาไปไม่โดนใครครับไม่โดนนะไม่โดนดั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 นออกไป เออ นี่แน่ อย่าเข้ามา น่าจะลงล่างปะ อย่านะเพื่อนนี่เรายิงไม่หยุดนะยิงไม่โดนด้วย นี่แน่ปลาอ่ะน่าไม่โดนเดี๋ยว บ้า อ้าวโดนเฉยไงนี่แหละครับความแหลกเป็นเหตุฮะเนี่ยแหละความแหลกก็จะประมาณนั้นแหละมาทำให้คุณแบบอยู่ดีจะโดนก็โดนอ่ะเออ Rally to me แล้วเรียบร้อยจบว่ะ ไม่น่าเชื่อฮะ <laughs> ชนะได้ไงวะ เออ เหนื่อยเหมือนกันนะ เออเป็นการเล่นครั้งแรกที่ปิงเยอะขนาดนี้นะครับแต่ดีนะเป็น quick play แล้ว play of the game gongza ว่ะ skin นี้นะครับเขา buff มาเพื่อขาย battle pass ครับจริง ได้ได้ไงยืนยิงอย่างนี้เลยฮะดูดสวยช็อตนี้ช็อตที่โดดดูดสวยมากแต่คนบอกเฮ้ยทำไมพี่ skill ไม่โดน ของแหลกครับผม <laughs> พิมพ์อ๋อน่าจะเซิร์ฟเกาหลีมั้งคิดว่านะเห็นเขาว่ามันเหมือนกับ skin อันนี้ปะเนี่ย เนี่ย skin มันจะคล้ายๆตัวเนี้ยฮะคล้ายๆกับเนี่ยด้วงกว่างแต่ว่า เอ่อขึ้นมานิดนึงอะ แต่งเติมขึ้นมาหน่อยนึงนะครับแต่ว่าต่างๆจะคล้ายๆหมดเป็นการอัปเกรด skin นะครับอ่ารอบนี้ ping อ่าในที่สุด เราก็ได้เล่น ping ปกติแล้วครับ <laughs> มามามาสักเกมหนึ่งมาสักเกมหนึ่งมา มาครับรอบนี้เล่นจริงๆจังๆแล้วนะก็มีคนเคยขอว่าให้ผมเล่นโอริสาด้วยนะ อ้าวใครจะเกมวะ เปิดมาก็ออกจะเกมกันเลยเลย เออเขาเราเจอไง เจอเจอผมแคสซิดี้เหรอ อุ้ยแคสซี่มา คราวนี้เรายิงโดนแล้วทุกคนนะ โอ้ระเบิด กัน เออนะโอ้โหปลาโดนด้วยระยะนี้นะ มันไม่ดันมาเด เดี๋ยวเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆซิมมะ ซิมเหมือนกันได้ไหม เออก็มาดิมาดิเรายิงเรายิงได้อยู่แล้วเรื่อยๆอยู่แล้วพี่ชาย ฮันโซ เออฝั่งนู้นไม่มีแท้งเหรออ๋อใช่ครับ <laughs> ก็ว่าทำไมเขาไม่ดันมาที เนี่ยแล้วปลาโดนแล้วเห็นปะโอ้พอปิงไม่เยอะปลาโดนเอาปลาโดนเอานะ แล้วแล้วแท้งใหม่จะมาปะ ยังเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมเชื่อว่า ควรจะปรับปรุงมากนะ ว่าแบบ เรื่องแบบเรื่อง เนี่ยการเติมคนเนี่ยซึ่งจริงๆผมเชื่อว่าคนกดหาห้องเยอะนะแต่เขาไม่เติมนะก็ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ โอ้ โอ้ เฮ้ยนี่เขาจะไม่มีแทงเข้ามาจริงๆเหรอ ไอ้คนเขาพลอยไปแล้ว อืมตายแต่เพื่อนนะ เนตเลยเหรอ นี่แน่ปาคืนไป เย้ย เออ แล้วแทงแทงฝั่งหนูก็ไม่เข้าจริงเหรอ ฮีโร่เนวดายมา แล้วไฮนูนข้างหลังก็ดิครับโอ้โหลอยเลย คือเขาไม่ได้เข้าว่าเราก็ไล่ฆ่าเขาไง อ๋อจบไวใช่ยังไม่ ยังไม่มีแท็กเข้ามา สุดยอด เออ มันเข้าไม่ได้อ่ะ เออ เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ โอ้โดน ตายไหมเพื่อนเพื่อนชุบได้ไหมเหมือนจะไม่เอามีอะนึกว่าจะไม่มี นึกฝั่งที่แทงยังไม่เข้ามาเลยอ่ะเป็นไปได้ไง เออ มามามา เออเออปาไปเขาอยู่ตรงนี้แหละเอออยู่แค่นี้แหละ อืมปลาไหลมอเลยบึ้มไปฮะได้อยู่ เออ โอเค ยังไม่ตายอีกเหรอ เออ เออโอเค ตายแล้วนะ แล้วที่แทงจะไม่มี เป็นหนึ่งสิ่งที่ผมเชื่อว่า หลายๆคนน่าจะเซ็งกับตรงนี้นะ เนี่ยแทงไม่เข้ามาเฉยเลยอ่ะ เออคือคนไม่เล่นกันจริงเหรอ เออสวยมากเพื่อน เออเว้ย เออ ยิงไหมครับ นั่นแหละฮะยิงมาก่อนเรื่อยๆฮะเรื่อยๆเรื่อยๆ เออปลาเข้าบ้านนะอันนี้ อืม นี่เราเล่นมาเกือบสี่นาทีแล้วนะฮะแท้งฝั่งนู้นยังไม่เข้ามาเลยนะฮะ เออ เฮ้ย มันไม่เข้ามาจริงหรอ เฮ้ย มันถึงขั้นนี้แล้วเหรอเนี่ย Overwatch สองมันถึงขั้นนี้แล้วเหรอ โอเค ไม่รู้ทำอะไรแล้วอ่ะอืมเขาไม่ดันอยู่แล้วครับเพราะว่ายังไงเขาก็มีเนี่ย ว่ามังกร เออ Hero Never Die เออ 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 นี่แน่ยิงมันเพื่อนนั่นแหละจะตายแล้วผมเออมีโล่ คุณคิดว่าแทงจะเข้าไหมครับทุกคน มาทายกันฮะว่าจบเกมแล้วแทงจะเข้ามาไหม คือนี่ไม่ได้แรงนะทุกคนนะนี่คือ quick play นะ โอ้ โอ้ เออโอ้โอ้โอ้ต้องเลือดเต็มเต็มก่อน เออ ทำวงระยาทำไมอะเพื่อน ฮะ เอออะไรวะทุกคน ผมคิดว่าถ้าไม่มีเข้ามาก็น่าจบประมาณนี้แหละฮะ ก็ไม่คิดเหมือนกันนะว่ามันจะไม่เจอขั้นนี้อ่ะเออ ปลาไหลโมเลไปละ แค่นั้นแหละเพื่อนขอบคุณครับ <laughs> เออ ยูจินน่าจะเดือดอยู่แล้วตอนยูจินอ่ะ เออ Hero Never Die อ่าปาไป เอาเอา ไม่เอาไม่เอานี่ปลาคืนไป เออ อะไรวะเนี่ย น่าจะตาย เอาไม่ตกเฉย ดันคืนดันคืนดันคืนไม่เอาไม่เอาไม่เอา เออ เออมาดิมาดิมาดิ <laughs> นี่ผมผมเล่นอะไรอยู่เนี่ย custom เหรอ อย่าปัดเยอะเพื่อนอย่าปัดเยอะเออ มาดิเพื่อนมาดิ นี่ไง เออมาดิ โอเค เออมามามาดันเข้ามา เออ มา เต็มที่เลยเพื่อนจนจบนะแทงไม่เข้ามาครับทุกคนโอ้โหสุดยอดปะ มาดูดมาหน่อย เออ เออ เอออะไรเพื่อน สับโชว์หน่อยสับโชว์หน่อยสับโอ้โห คือไม่มีแทงเข้ามาเลยฮะโอ้โหสุดยอด ไง ครับประมาณนี้แหละฮะก็อืม มาบ่นเรื่องเรื่องแบบการแบบ skin Mythic นะครับก็จริงๆผมหวังว่าอนาคตน่าจะดีขึ้นนะ น่าไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ คิดว่าไงฮะทุกคนที่ดูกันก็ลองคอมเมนต์ คุยกันได้นะครับว่า รอบหน้าจะเป็นตัวอะไรนะซึ่งนี้ผมก็ไม่รู้นะครับก็ก็รอดูด้วยกันนะครับแล้วหวังว่ามันจะมีการปรับที่เยอะกว่านี้แล้วกันนะ โอริสาน่าจะเป็น skin ที่ ปรับได้ น้อยที่สุดตั้งแต่เคยมีมาแล้ว มีสอง Mythic นะโอเควันนี้มานี้แล้วกันฮะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ เป็นกำลังใจ gongza ให้ผมสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ทุกคน เออวันนี้เจออะไรก็ไม่รู้ครับ <laughs> แม่สวัสดีครับ